แล้วคนที่ใส่ร้ายเราเอาเปรียบเรากลั่นแกล้งเราครั้งแล้วครั้งเล่าตัวเราให้ทุกอย่างเขาตอบแทนเราด้วยคำโกหกทำไงดีครับครูครูตอบในส่วนของกฎแรงดึงดูดในความเป็นจิตวิญญาณนะคะในความเป็นจิตวิญญาณนั้นเรารู้ดีแก่ใจว่าเรื่องจริงคืออะไรแล้วเรื่องอะไรบ้างที่เป็นเรื่องไม่จริงเรารู้สิ่งนี้เช่นกันท่านท่านนั้นก็รู้ดีแก่ใจว่าเรื่องไหนจริงหรือไม่จริงเรื่องไหนกุขึ้นเรื่องไหนเป็นเรื่องจริงรู้ดีแก่ใจในความเป็นจิตวิญญาณคนที่วันๆตื่นขึ้นมาคิดแต่จะทำร้ายคนอื่นใส่ร้ายผู้อื่นเขามีความสุขไหมคะตื่นลืมตาวันนี้ฉันจะทำร้ายใครวันนี้ฉันจะใส่ร้ายใครดีนะกุเรื่องอะไรดีนะคิดตามครูนะคะในสมองของเขาคุกรุ่นใช่ไหมคะมีแต่ไฟสุมอยู่ในสมองของเขาใช่ไหมคะคนที่คิดเรื่องไม่ดีใช้มือจับที่ศีรษะของตัวเองเราจะรู้ว่าศีรษะเราร้อนมากหรือที่พวกเราเรียกกันติดปากว่าหัวร้อนหัวร้อนใช่คนที่โมโหโทโสคิดไม่ดีต่อผู้อื่นศีรษะจะร้อนถามว่าใครทุกข์เขาหรือเราคำตอบก็คือเขาไม่ใช่เราในความเป็นจิตวิญญาณคนคิดจึงเป็นคนที่ได้เพราะคนคิดคือคนที่หมกมุ่นอยู่กับเรื่องเรื่องนั้นสมองของเขากำลังร้อนรุ่มคุกรุ่นด้วยเรื่องราวที่เป็นลบไม่ต้องเชื่อครูวันใดวันหนึ่งที่อารมณ์หงุดหงิดมีโมโหโทโสใช้มือแตะที่ศีรษะเราจะรู้ว่ามีความร้อนอยู่จริงๆที่เราพูดกันว่าหัวร้อนในท่านที่หัวร้อนอยู่บ่อยๆไม่ได้ส่งผลดีต่อร่างกายทุกความคิดส่งผลต่อเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายสังเกตดูนะคนที่หัวร้อนโหวกเวกโวยวายหน้าตาเป็นไงคะหน้าตาเป็นไงคนที่โหวกเวกโวยวายคนที่โมโหโทโสแบบง่ายๆหน้านิ้วคิ้วขมวดดูไม่ค่อยเป็นมิตรใช่ไหมคะนั่นแหละส่งผลต่อร่างกายไม่ยิ้มแย้มแจ่มใสถ้านานๆเข้าก็จะส่งผลต่อสุขภาพครูไม่ได้พูดเองครูบาอาจารย์ท่านสอนเอาไว้ในเรื่องของพลังงานภายในตัวของเราในคนที่ใส่ร้ายเราในคนที่กลั่นแกล้งเราในความเป็นจิตวิญญาณเรารู้อะไรจริงไม่จริงเช่นกันคุณก็รู้อะไรจริงไม่จริงตัดมาในส่วนของโลกมายาในเรื่องนั้นที่โดนใส่ร้ายเรื่องจริงเป็นแบบไหนในท่านที่โดนใส่ร้ายให้เราอธิบายให้กับคนที่ควรจะอธิบายได้ฟังเพราะคนที่ไม่พร้อมที่จะรับฟังเขาจะไม่มีทางเข้าใจเราเลยครูแนะนำว่าอย่าระบายผ่าน Facebook ในเรื่องเรื่องนึงที่คนรู้แค่ไม่กี่คนกลายเป็นว่ารู้กันเป็นร้อยเป็นพันไม่ควรจะเป็นแบบนั้นและพลังงานของเราก็ไม่ควรจะไปทิ้งอยู่ตรงนั้นถ้าเรียนกฎแรงดึงดูดคุณจะต้องรู้ในเรื่องของพลังงานคุณจะต้องหวงแหนในเรื่องของพลังงานของตัวเองถ้าจำเป็นต้องอธิบายให้อธิบายกับท่านที่ควรจะอธิบายหัวหน้างานหรอเพื่อนร่วมงานหรอหรือใครอธิบายในท่านที่ควรจะอธิบายเท่านั้นเพื่อป้องกันแรงกระทบที่มาในทิศทางที่เป็นลบคนที่ไม่มีทางเข้าใจพูดไปเขาก็ไม่มีวันที่จะเข้าใจในความเป็นเรานี่คือความเป็นจิตวิญญาณรักษาพลังงานในตัวในท่านที่คิดแต่จะเอารัดเอาเปรียบผู้อื่นในการเอารัดเอาเปรียบถามว่าครูเคยเจอไหมบ่อยครั้งไปคนที่ถูกเอารัดเอาเปรียบโดยส่วนมากจะเป็นคนที่ใจดีเลยไม่ค่อยได้รับความเกรงใจจากผู้คนรอบข้างครูไม่ได้บอกว่าทั้งหมดครูพูดคำว่าโดยส่วนมากจะเป็นคนที่แบบใจดีอะอะไรก็ได้จึงถูกเอารัดเอาเปรียบบ่อยครั้ง เจาะลึกไปก็แสดงว่าจิตใจเราดีเหมือนกันนะอันนี้คือข้อดีการถูกเอารัดเอาเปรียบขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะอนุญาตให้สิ่งนี้เกิดขึ้นกับเราหรือไม่ถ้าเราถูกเอารัดเอาเปรียบในเรื่องของงานมีงานอะไรก็โยนมาให้เราทำอยู่คนเดียวเราสามารถพูดออกมาได้ครูจำได้ว่าตอนนั้นเป็นการประชุมแล้วก็มีการแบ่งงานกันชัดเจนว่างานนี้ของใครของใครแล้วด้วยความแบบเป็นคนอะไรก็ได้งานทั้งหมดก็เลยเหมือนจะถูกโยนมาให้เราทำอยู่อะไรก็ได้คือมักที่จะขันอาสาช่วยเหลือก็เลยกลายเป็นว่าอ้าวงานนี้ในที่ประชุมบอกเป็นของคนนั้นเป็นของฉันซะอย่างนั้นเป็นในลักษณะนี้ถ้าปรารถนาที่จะออกมาอย่างรวดเร็วเราสามารถใช้สิทธิ์ของเราได้นั่นก็คือการพูดกันบอกออกไปว่าเอ๊ะวันนั้นตกลงงานนี้เป็นของเธอนะขออภัยจริงๆตอนนี้ติดงานนี้อยู่อาจจะช่วยเหลือตรงนี้ไม่ได้บอกในส่วนของเราไปเราไม่จำเป็นจะต้องรับมาทั้งหมดในท่านที่อยู่ในสถานการณ์ที่ถูกเอารัดเอาเปรียบไม่ได้ตรงเป๊ะนะคะแต่เอาไปปรับใช้ได้ก็คือเราสามารถพูดออกมาได้ว่าสถานการณ์ของเราเป็นแบบไหนเราไม่ได้อยู่ในสถานะที่ช่วยเหลือผู้อื่นได้เพราะงานเราก็ล้นมือก็แค่พูดออกไปนี่คือความเป็นโลกมายาความเป็นโลกแห่งจิตวิญญาณให้เรา อภัยต่อคนที่เอารัดเอาเปรียบเราเพราะถ้าไม่อภัยเนี่ยเขาจะตามมาอีกก็คือเรื่องใดก็แล้วแต่ที่เคยถูกเอารัดเอาเปรียบก็ไม่เป็นไรฉันอภัยให้กับเธอจากนี้เป็นต้นไปฉันจะเริ่มต้นใหม่ในเส้นทางของฉันนั่นก็คือโฟกัสงานสิ่งใดช่วยได้ช่วยเพราะเรามีน้ำใจแต่จะช่วยทั้งหมดทุกคนจนงานตัวเองล้นมือไม่ได้นะคะยิ่งหนุ่มสาวออฟฟิศคุณจะถูกประเมินผลให้อยู่ในระดับล่างเหมือนครูที่ผ่านมางานของทุกคนเสร็จหมดใครทำฉันทำคนเดียวงานฉันไม่เสร็จเพราะอะไรเพราะฉันช่วยแต่ผู้อื่นครูถูกหัวหน้างานมองว่าเธอทำงานช้าซะอย่างนั้นไม่ได้อะไรกับตัวเองเลยไม่ใช่ไม่มีน้ำใจช่วยเหลือแต่เราต้องดูตัวเราด้วยว่ามีกำลังช่วยหรือไม่เข้าใจครูไหมคะเราให้ทุกอย่างแต่ตอบแทนด้วยความโกหกประโยคนี้ให้ความรู้สึกว่าการให้ของเราเราคาดหวังอะไรบางอย่างให้เขาตอบแทนเรากลับมาในรูปแบบที่เราต้องการให้เกิดขึ้นไม่รู้นะอาจจะไม่ตรงก็ได้ต้องขออภัยแต่ครูรู้สึกแบบนั้นว่าการที่เราให้ออกไปแล้วเราก็มีความคาดหวังนิดๆว่าเขาจะต้องทำดีอะไรตอบกลับมาการตอบกลับมาต้องเป็นในรูปแบบที่เราต้องการเท่านั้นน่าจะเป็นไปในลักษณะแบบนี้แต่พอเขาโกหกตอบแทนมาไม่ตรงกับสิ่งที่เราตั้งใจเอาไว้เราเลยรู้สึกไม่ดีเราต้องเข้าใจความเป็นมนุษย์เราไม่สามารถไปกำกับให้เขาคนนั้นดีกับเราได้ครูเคยตกอยู่ในสถานการณ์ที่เขาใช้คำว่าเกลียดเขาเกลียดครูทำอะไรไม่ได้รักฉันหน่อยรักฉันหน่อยได้ไหมได้โปรดรักฉันหน่อยเถอะครูทำไม่ได้เขาจะเกลียดก็เขาเกลียดไปเลยไม่เป็นไรเราดีกับเขาถ้าเป็นความรู้สึกแบบดีจริงๆช่วยเหลือแบบกันช่วยเหลือแบบไม่ได้หวังผลตอบแทนจริงๆเราจะไม่มีความรู้สึกอะไรเลยถ้าเขาตอบแทนเรากลับมาด้วยสิ่งที่ไม่ดีเพราะเราให้ไปเราไม่ได้รู้สึกอะไรเข้าใจไหมคะอ่ะมาจุดนี้ก่อนการที่เขาตอบแทนเรามาด้วยการโกหกถ้าในทางของจิตวิญญาณคนพูดคือคนที่ได้ให้สังเกตดูไม่ต้องเชื่อครูสังเกตท่านท่านนี้ไม่ว่าจะมีแฟนมีเพื่อนหรือมีใครเข้ามาในชีวิตเขาจะวนๆอยู่แต่คำโกหกในทางของจิตวิญญาณก็คือเขากำลังสั่งการตัวเองให้โกหกวนๆวนๆวนๆซึ่งเกี่ยวกับเราไหมเขาไม่ได้เกี่ยวอะไรเราดีกับเขาก็ให้ดีด้วยความบริสุทธิ์ใจส่วนเขาตอบแทนเรื่องอะไรมาก็เขาเป็นคนได้รับอย่าได้ใส่ใจต่อสิ่งนี้ถ้าอยากเก่งความเป็นจิตวิญญาณเราต้องมองให้ขาดในเรื่องของพลังงานคนคิดคือคนที่ได้แล้วให้สังเกตท่านท่านนั้นก็วนๆแต่กับเรื่องนี้หลายท่านที่ครูพบเจอมาที่พูดไม่ค่อยจริง ติฉินนินทา ทุกวันนี้ก็ยังเป็นแบบนั้น ก็คือยังวนๆอยู่แบบนั้น เกี่ยวกับครูไหมก็ไม่ได้เกี่ยวอะไร ฉันดีกับทุกๆคนนี่คือพลังงานของฉัน คุณไม่ดีกับฉันก็เรื่องของคุณ แล้วถ้าเราจับพลังงานนี้ได้ว่าพลังงานของเราดีกับทุกๆคน เดี๋ยวเราจะหลุดออกมาจากสถานการณ์นี้ได้เองด้วยพลังงานดีๆในตัวของเรา แต่ที่หลุดมาไม่ได้เพราะคิดมากคิดเยอะ เขาไม่ดีกับเรากลั่นแกล้งเรา ใส่ร้ายเรา ตอบแทนเรามาด้วยการโกหก เราเองก็วนๆอยู่แบบนี้ก็เลยเจอแต่เรื่องราวแบบนี้ ครั้งแล้วครั้งเล่าเปลี่ยนออฟฟิศเพื่อหนีคนคนนั้นก็ต้องเจอที่ใหม่ เพราะพลังงานภายในตัวของเรา พลังงานตั้งต้นยังไม่ดีพอ เปลี่ยนที่โลกภายใน ตอนนี้เพื่อนร่วมงานแบบไหนหัวหน้างานอย่างไรที่ปรารถนาที่จะประสบพบเจอ เริ่มใหม่ คิดในเส้นทางของเรา รักษาระดับพลังงานของตัวเองให้สูงเข้าไว้ แล้วคนที่ไม่ใช่จะหลุดออกไปจากชีวิต สิ่งนี้คือกฎเที่ยงตรง